มาลองสรุปกันหนึ่งดยุคบูเดลมั่นหมายไว้กับเลดี้ตระกูลบารอนเมวิน สอง เอเลนาดันทุรังอยากจะแต่งงานกับดยุคให้ได้ สาม ที่บ้านยอมเล่นตามน้ำไปราวกับว่าปลงแล้ว สรุปเอเลนาคือนางร้ายที่เข้าไปแทรกกลางอยู่ในความสัมพันธ์ของดยุคกับเลดี้เมวิน จากประสบการณ์นักอ่านนิยายโรแมนต์แฟนตาซีตัวยง แล้วก็ <laughs> ลาก่อนนะจ๊ะ บาย เลดี้ตระกูลเขา หืมคนที่ฉันเจอหน้าในคฤหาสน์ดยุคคงเป็นเลดี้เมวินสินะ เออ เออคือคือว่า ออกเดินทางได้ ช่างเถอะ ตอนนี้เป็นพวกที่ไม่เกี่ยวข้องกับฉันอีกแล้วนี่นา เพราะว่าแนวสวมร่างนางร้ายมีพระเอกตัวจริงอยู่แยกต่างหากไง ถ้าใช้ชีวิตเป็นคนดี พระเอกตัวจริงที่ได้ข่าวว่าฉันเปลี่ยนไปแล้ว ก็คงปรากฏตัวไม่ใช่หรอ แล้วฉันจะได้เริ่มเรื่องราวความรักดั่งโชคชะตาฟ้าลิขิตไว้ยังไงล่ะ เพราะว่าแนวโรแมนต์แฟนตาซีแตกต่างจากความรักในโลกความเป็นจริงที่แสนน่าเบื่อ สวมร่างนางร้ายเหรอ เยี่ยมไปเลยจริงๆ เพราะเป็นนางร้ายจะทำอะไรก็ไม่มีใครมาว่าไม่ใช่หรือไง เพราะฉะนั้นโอกาสนี้ที่พระเจ้าประทานมาให้ มาลองใช้ให้คุ้มกันไปเลย แต่ก่อนอื่นนอนพักสักหน่อยดีกว่า ฉันมาสวมร่างอยู่ในนิยายเรื่องไหนกันคะ อุ๊ย มมีอะไรเหรอ ขออภัยครับคุณหนู ไม่มีอะไรพิเศษหรอกครับ พอดีว่าข้างหน้ามีหินขวางอยู่เดี๋ยวผมไปย้ายมันเอง เดี๋ยวหยุดก่อน ไม่ต้องออกมาครับ เดี๋ยวผมจัดการเอง ฉันอยากตรวจสอบสักหน่อย นายไม่พอใจตรงไหนหรอ ไม่ใช่แบบนั้นครับ นี่คือเหตุการณ์แรกยังไงล่ะ ก่อนได้เจอพระเอกมันต้องมีเรื่องเกิดขึ้นเสมอเลยนี่นา คุณหนูทำไมทำแบบนั้นล่ะครับ ตอนนี้ก็ไม่น่าเป็นแบบนั้น ไม่ชะ โห โอ้รูปร่างดูน่าสงสัยเหลือเกิน คุณหนูตอนนี้ควรกลับ เอาไปด้วยเถอะครับ ในฐานะที่เป็นคนของตระกูลขุนนาง ฉันจะปล่อยของอันตรายทิ้งไว้ไม่ได้หรอก ให้ผมย้ายไปที่อื่นซะยังจะดีกว่าครับ แหม ไม่เป็นไร ถ้านายบาดเจ็บขึ้นมาแล้วใครจะขับรถมาล่ะ ผมไม่เป็นไรครับ ตะเกียกตะกายสุดชีวิต คิคิ โฮโฮ ประทับใจขนาดนั้นเชียว ฉันจะแสดงให้เห็น ตัวฉันเปลี่ยนไปทีละนิดแบบนี้ ที่สำคัญกว่านั้นประสาทสัมผัสทั้งห้ากำลังตะโกนบอก สิ่งนี้คือไข่ ในนิยายมีราชาปีศาจออกมาจากไข่อยู่บ่อยๆนี่ การล่มสลายของโลก หรืออะไรก็ช่างหัวมัน ถ้าดูแลด้วยความรัก เขาก็จะรักเพียงแค่ฉันคนเดียวไม่ใช่หรอ สมบูรณ์แบบ ตอนนี้แค่นึกชื่อนิยายที่มีราชาปีศาจฟักออกมาจากไข่ให้ได้ก็พอแล้ว อืม ก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่าเป็นเรื่องไหนคฤหาสน์ตระกูลเขา คุณหนูกลับมาแล้วจริงๆหรอครับ แล้วเกิดอะไรขึ้นกับการแต่งงาน เดี๋ยวนะ นั่นถืออะไรลงมาด้วยนะครับ นี่เหรอ ไข่ที่จะช่วยเปลี่ยนชีวิตของฉัน ไม่ต้องห่วง มันไม่อันตรายหรอก คนที่เอาสิ่งนั้นมา คือคุณหนูจริงๆหรอเนี่ย ตอนนี้มีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นแล้ว รู้หรือเปล่าครับ วุ่นวายอะไร ก่อนอื่น ฉันจะเอาสิ่งนี้ไปไว้ที่ห้องของฉัน ก่อนอื่นแล้วครับ เจ้าหอคอยเวท ตะวันออกและตะวันตกมาที่นี่พร้อมกันเลย ก็นะ ถ้ามีราชาปีศาจก็ต้องมีเจ้าหอคอยเวทด้วยสิ พูดเรื่องอะไรนะครับ ตอนนี้คุณหนูเอาหินอาณาเขตของหอคอยเวทตะวันออก และหอคอยเวทตะวันตกกลับมาด้วย นั่นเป็นหินอาณาเขตที่วางเอาไว้เป็นอย่างดี หลังจากสงครามร้อยปีของหอคอยเวทครับ เอ๊ะ หินอาณาเขต ไม่ใช่ไข่เหรอ จะเป็นแบบนั้นไปได้ยังไงครับ เออลาก่อนนะ โรแมนแฟนตาซี หวานปนโหดกับราชาปีศาจ รีบเข้าไปและต้องขอโทษด้วยนะครับ แม้ว่าทั้งสองท่านจะมาด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม แต่ไม่มีทางรู้ได้เลยว่า คิดอะไรอยู่ในใจ ฉันก็แสดงความบ้าของฉันให้ดูสักหน่อยดีไหมนะ โอ้โห สิ่งที่คุณหนูเอเลน่ากำลังถืออยู่ คือหินอาณาเขตของพวกเราจริงๆด้วยครับ เออเออขขอโทษค่ะ ช่างเป็นเรื่องที่น่าตกใจจริงๆครับ ถึงอย่างนั้นพวกเราก็ไม่ได้คิด ที่จะเอาเรื่องอะไรกับคุณหนูหรอกนะ แต่ว่าคุณหนูต้องรับผิดชอบในการแก้ปัญหาด้วยครับ ใช่แล้ว เป็นเพราะฉันทั้งหมด ลูกสาวของผมเธอยังบกพร่องอยู่มาก เลยสร้างความเดือดร้อนให้ทุกท่านซะแล้ว พวกเราต้องทำยังไงบ้างหรอครับ แต่หินอาณาเขตก็ไม่ได้มีอะไรผิดปกติ งั้นคงไม่ต้องจะ เดี๋ยวก่อน ตรงนี้มีรอยร้าวครับ ครับ เออทำไงดีครับ เอ๋ไม่ยุติธรรมเลย ฉันเอากลับมาด้วยความระมัดระวังอย่างมากนะ มันผิดตั้งแต่แรกแล้ว ที่เอาสิ่งสำคัญแบบนั้นไปวางไว้กลางทาง เดี๋ยวเดี๋ยวดูนั่นก่อนสิครับ เอหิน เห็นกำลังแตกออกครับ แสงนี่มัน อะไรน่ะทั้งงั้น มันคือไข่จริงๆด้วย คงเป็นโรแมนกับราชาปีศาจที่มองมาที่ฉันแค่คนเดียวสินะ เป็นราชาปีศาจสายเดิมหรือเปล่านะ ไม่สิ หรือจะเป็นแนวโรแมนแฟนตาซีแบบ trendy trendy ชอบทั้งสองแบบเลย ทำไงดีเนี่ย